ตกแล้วบ้านสวนริมคลองฝนตกแล้ว ดีใจจังเลย ดีใจดีใจฝนตก น้ำเต็มหมดแล้วจ้ะผัดบวบวันนี้ผัดบวบ ผัดบวบใส่หมู ฝนหลังจากที่เราไปลองน้ำฝนแล้วก็มาทำกับข้าวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศฝน จ้าฝนตกแล้วฝนจ้ะผัดบวบวันนี้ผัดบวบ ผัดบวบใส่หมูน้ำเต็มหมดทุกโอ่งแล้วฝนแรงมาก ตกเลยจ้ะฝนกำลังตกเลยที่บ้านสวนริมคลองฉ่ำนะขอบคุณน้ำฝนขอบคุณสายฝนจ้าขอบคุณสายฝนขอบคุณสาย
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูผัดบวบ เอาบวบ
น้ำเต็มหมดทุกโอ่งแล้วฝนแรงมากตกแล้วบ้านสวนริมคลองฝนตกแล้ว ดีใจจังเลย ดีใจดีใจฝนตกจ้ะผัดบวบวันนี้ผัดบวบ ผัดบวบใส่หมู
ไปหั่น
ก็หั่นหั่นบวบเสร็จแล้วกับบรรยากาศฝนตกนะคะวันนี้ฝนตกจ้ะฝนตกฝนกำลังจ้ะผัดบวบวันนี้ผัดบวบผัดบวบใส่หมูให้เพื่อนๆชมบรรยากาศฝนจ้าฝนตกแล้วฝน
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูผัดบวบ เอาบวบ
น้ำเต็มหมดแล้วตกแล้วบ้านสวนริมคลองฝนตกแล้ว ดีใจจังเลย ดีใจดีใจฝนตก
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูผัดบวบ เอาบวบจ้ะ ผัดบวบวันนี้ผัดบวบ ผัดบวบใส่หมู ฉ่ำนะ ขอบคุณน้ำฝนขอบคุณสายฝนจ้า ขอบคุณสายฝน ขอบคุณสาย น้ำเต็มหมดแล้ว บวบหอม บวบหอมผัก เขาเรียกว่าเป็นผักพื้นบ้านพี่น้องผักพื้นบ้านบวบหอม
ตกเลยจ้า ฝนกำลังตกเลยที่บ้านสวนริมคลอง
ฝน หลังจากที่เราไปลองน้ำฝนแล้วก็มาทำกับข้าวจ้ะ ผัดบวบวันนี้ผัดบวบ ผัดบวบใส่หมู น้ำเต็มหมดแล้ว ฉ่ำนะ ขอบคุณน้ำฝนขอบคุณสายฝนจ้า ขอบคุณสายฝน ขอบคุณสายจ้ะ ผัดบวบวันนี้ผัดบวบ ผัดบวบใส่หมู ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยต้นไม้ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำชุ่ม
ตกเลยจ้า ฝนกำลังตกเลยที่บ้านสวนริมคลอง
ไปหั่น
ก็หั่นหั่นบวบเสร็จแล้วกับบรรยากาศฝนตกนะคะวันนี้ฝนตกจ้า ฝนตกฝนกำลัง
ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยต้นไม้ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำชุ่ม
ตกแล้วบ้านสวนริมคลองฝนตกแล้ว ดีใจจังเลยดีใจดีใจฝนตก ตกแล้วบ้านสวนริมคลองฝนตกแล้ว ดีใจจังเลยดีใจดีใจฝนตก ตกเลยจ้า ฝนกำลังตกเลยที่บ้านสวนริมคลอง น้ำเต็มหมดแล้ว
ไปหั่น
ก็หั่นหั่นบวบเสร็จแล้วกับบรรยากาศฝนตกนะคะวันนี้ฝนตกจ้า ฝนตกฝนกำลัง น้ำเต็มหมดทุกโอ่งแล้ว ฝนแรงมาก
น้ำเต็มหมดแล้ว ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศฝน จ้าฝนตกแล้วฝนฉ่ำนะ ขอบคุณน้ำฝนขอบคุณสายฝนจ้า ขอบคุณสายฝน ขอบคุณสาย น้ำเต็มหมดทุกโอ่งแล้ว ฝนแรงมาก ฝน หลังจากที่เราไปลองน้ำฝนแล้วก็มาทำกับข้าวฝน หลังจากที่เราไปลองน้ำฝนแล้วก็มาทำกับข้าว บวบหอม บวบหอมผัก เขาเรียกว่าเป็นผักพื้นบ้านพี่น้องผักพื้นบ้านบวบหอม น้ำเต็มหมดทุกโอ่งแล้ว ฝนแรงมาก ไปหั่น
ก็หั่นหั่นบวบเสร็จแล้วกับบรรยากาศฝนตกนะคะวันนี้ฝนตกจ้ะ ฝนตกฝนกำลัง
ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศฝน
จ้าฝนตกแล้วฝน
น้ำเต็มหมดแล้ว มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูผัดบวบ เอาบวบไปหั่น
ก็หั่นหั่นบวบเสร็จแล้วกับบรรยากาศฝนตกนะคะวันนี้ฝนตกจ้ะ ฝนตกฝนกำลัง
ฉ่ำนะ ขอบคุณน้ำฝนขอบคุณสายฝนจ้า ขอบคุณสายฝน ขอบคุณสายตกเลยจ้า ฝนกำลังตกเลยที่บ้านสวนริมคลอง ตกเลยจ้า ฝนกำลังตกเลยที่บ้านสวนริมคลอง น้ำเต็มหมดแล้ว ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศฝน
จ้าฝนตกแล้วฝน
จ้ะ ผัดบวบวันนี้ผัดบวบ ผัดบวบใส่หมู ฝน หลังจากที่เราไปลองน้ำฝนแล้วก็มาทำกับข้าวฝน หลังจากที่เราไปลองน้ำฝนแล้วก็มาทำกับข้าว น้ำเต็มหมดแล้ว มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูผัดบวบ เอาบวบ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูผัดบวบ เอาบวบ
ชุ่มเย็น ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยต้นไม้ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำชุ่ม